สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับเรามีของมาแกะกัน แล้วก็มาบ่นเรื่อยเปื่อยนะครับผม หลังจากไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็เป็นไข้นะครับ ก็ได้ถือโอกาสนี้ลางานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยกแขนแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ หลังจากไปฉีดมาครับผมวันนี้เราก็น่าจะมีอยู่สองสามเรื่องนะที่เราจะมาคุยเล่นๆนะครับผมวันนี้เราก็มีแกะกล่องนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ มีแนะนำ อ่าเรียกว่าสองไอเทมยืดอายุมังงะดีกว่านะครับผมสองไอเทมยืดอายุมังงะ ที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะครับผมในกลุ่มหนังสือนะครับ เราเอาอะไรกันก่อนเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันก่อนดีกว่านะครับผม ตายแล้วมีดอยู่ไหนเนี่ย เจอละ บุ๊กกล่องพี่แกน่ารักมากเลยอ่ะกล่องไม่ค่าน่ารักน่ารักมากเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นมังงะที่ผมสั่งมาจากในกลุ่มนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมสั่งมานะครับเป็นมือสองนะครับผม ช่วงนี้พักการซื้อมือหนึ่งไปก่อนนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์ เรื่องนี้ก็เป็น น้องเมดมังกรนะครับผม นี่นะครับเล่มหนึ่งกับเล่มสองนะครับผมสั่งมาอันนี้รู้สึกเท่าไหร่แล้วผมจำราคาไม่ได้ เอ่อร้อยห้าสิบมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดเอ่อร้อยห้าสิบหรือร้อยหกสิบนี่แหละ รวมส่งนะครับ โอ้เขาแถมซิปล็อกมาด้วย <laughs> นี่นะครับผม เล่มหนึ่งกับเล่มสอง ก็เป็นสภาพสะสมนะครับไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวต้องหาชั้นวางเพิ่ม <laughs> แล้วก็มาถึง เรื่องการดูแลหนังสือและดูแลมังงะนะครับผมวันนี้เรามีสองไอเทมมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยครับ เป็นถุงซิปล็อกนะครับผมนี่ ถุงซิปล็อกแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นกันชื้น อ่า นี่ก็จะเป็นแบบที่นิยมเขาใช้กันในดูแลหนังสือนะครับผมเพราะว่า มัน กันกันมันมีกันชื้นนะผมทำให้หนังสือมันเหลืองช้าลงนะครับผม แล้วก็กันชื้นนี่มันดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสมมุติถ้าหนังสือเพื่อนๆเวลาซื้อมาเดี๋ยวนี้เป็นบ่อยนะครับเวลาซื้อหนังสือมาแล้วแบบ ไอ้ตรงหนังสือมันจะเป็นโค้ง หรือสันหนังสือไอ้หนังสือมันเบี้ยวๆครับผม ก็แนะนำว่าหนึ่งคือหา นี่มาถุงซิปล็อกนะครับผม อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดขนาด สิบห้าคูณยี่สิบสามนะครับ สิบห้าคูณยี่สิบสาม แล้วก็ใส่มังงะเอาไว้แล้วก็หากันชื้นมาใส่ปุ๊บ แล้วก็หาอะไรหนักๆมาทับไว้มันจะช่วยได้มากเลยนะผมมันจะช่วยให้หนังสือมันมันกลับมาตรงได้ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมไปหยิบ Spy Family เล่มเจ็ดมาให้ดูนะเพราะ Spy Family เล่มเจ็ดผมอ่ะมันเบี้ยว ก็นี่นะครับผม Spy Family เล่มเจ็ดของผม ก็ตอนมานี่คือไอ้ตรงนี้มันโค้งหนักเลยนะผมมันโค้งหนักก็ผมลองทำตามวิธีในกลุ่มดูที่เอาเอ่อเนี่ยครับกันชื้นมาใส่ แล้วก็เอาอะไรหนักๆมาทับไว้ก็อู้ช่วยได้เยอะเลยนะครับถ้าใครมีปัญหาก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับผมใครที่มีปัญหาหนังสือเบี้ยวอะไรพวกนี้นะครับลองใช้วิธีนี้ดูแนะนำนะครับผม นี่ครับใส่กันชื้นไว้ข้างในอันหนึ่งแล้วก็ ใส่มังงะเข้าไป แล้วก็อันนี้ราคาที่ผมไปซื้อมาใน Shopee นะครับใน Shopee ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผมอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะ ก็อู้ได้เยอะมากเลยครับผมคือเป็นคือเป็นร้อยอันเลยครับ อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับเป็นร้านขายเอ่อเอ่อ เอ่อเอ่อซิปล็อก <laughs> ร้านขายซิปล็อกส่วนอันนี้นะครับผม หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยซองนะครับหนึ่งร้อยซองก็ราคาสามสิบสองบาทนะครับผมก็ราคาไม่แรงเท่าไหร่ผมซื้อมาสองซองนะผมใส่ไปเยอะแล้วล่ะ เออ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างเลยนะผมทั้งกันชื้นแล้วก็ทางซิปล็อก เรามาว่าถึงตัวซิปล็อกกันหน่อยนะครับผมซิปล็อกมันจะมีหลายขนาดนะผมในการสะสมมังงะนะ อันนี้ก็เป็นขนาดมาตรฐานนะผมสิบห้าคูณยี่สิบสามนะครับจะใส่ มังงะแบบนี้ได้แบบเกือบทุกค่ายเลยนะครับผมก็ทุกค่ายเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มีขนาดที่เอาไว้ใส่พวก Big Book นะครับผม Big Book ก็จะเป็น สิบแปดคูณยี่สิบแปด นะครับผมพอดีผมไม่ค่อยมี Big Book นะครับก็เลยไม่มีซองตัวอย่างให้ดูนะผมเป็น สิบแปดคูณยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะมา วันว่างๆนะครับวันนี้เราก็จะเอามังงะมาใส่ซิปล็อกกันนะครับ ก็มีอันที่ผมดองๆเอาไว้นะครับผมบางบางเรื่องก็ผมเพิ่งซื้อมาสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็แกะไปแล้ว ลืมอัดคลิป ก็ไขปริศนาปมผู้นะครับผมอันนี้ก็ผมมีเล่มหนึ่งถึงเล่มแปดนะครับ ก็ เรียกได้ว่าเห็นว่าเขาประกาศสร้างภาคอนิเมะเป็นภาคสองแล้วนะครับผมเรื่องนี้ก็ ผมชอบนะโดยส่วนตัวผมชอบเรื่องนี้มากเลยผมชอบนางเอกนะครับ very good ก็ประกาศสร้างภาคสองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่ามันจะออกมาช่วงปีไหนนะน่าอาจจะเป็นปีหน้านะครับผม อันนี้ก็เรื่องกวนจุ้นนะครับผม อันนี้ผม ก็ คือเรื่องนี้มันมีต้นสายปลายเหตุที่ผมต้องไปหาซื้อมานะครับ ก็ตอนแรกคือผมไปได้เล่มนี้มาจากกลุ่มในสามเล่มเนี้ยผมได้มาในราคาสองร้อยบาท แล้วก็เอาแล้วครับ อาการกำเริบโรคโรคแบบเฮ้ย มีแล้วต้องมีให้ครบสิวะ เออ เรียบร้อยครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเป็นเหตุนะครับ เรียบร้อย สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามว่า โอ้ย อันนี้ก็สลามปกพิเศษเล่มสิบเจ็ดนะครับ ที่ทำคลิปไปเมื่อรอบก่อนหน้านู้นนะครับ ตั้งไว้ลืมใส่ถุงซิปล็อก โอเคครับ ถ้าเป็นแบบนี้คลิปอาจจะยาวนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนเราใส่ถุงซิปล็อกเสร็จเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคเรียบร้อยนะผมใส่ถุงซิปล็อกแล้วมันก็จะดูดีมากเลยนะครับ ดูดีแล้วก็บวกกับมันจะดูแลมังงะเราได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ โอเคครับและนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ช่องนี้ไปด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เจอกันครับ บ๊ายบาย